ที่มีเดียพัฒนาพวกนี้ว่าความแพ้มันทั้งนั้นแหละนะครับแต่มันไม่เวลามันแพ้มันไม่เคยพูดหรอกแพ้มันเงียบพวกนี้แพ้แล้วมันเงียบ เวลาชนะคดีเนี่ยมันก็เอามาคุยโม้โอ้อวด อย่างคดีหวยเนี่ยนะผมบอกให้เลยว่าชนะอยู่คดีเดียวแหละ คดีอื่นไม่เคยชนะเลย ชนะคดีนี้ยังคุยมัน7 ปี นะอีก7 ปีก็ยังคุยเรื่องหวยเนี่ยแหละ7 ปีคดีเนี้ยคุยโม้ตลอด7 ปี ว่าผมเนี่ยชนะ นะครับ นะ ผมต้องบอกว่าเรื่องพวกเนี้ย มันโม้ไปตลอด7 ปีมันชนะคดีหวยคดีเดียวที่ผ่านมาแพ้หมดมันไม่เคยพูดหรอกนะ ผมจะพูดให้ฟังเลยว่ามันไม่เคยพูดหรอกว่ามันแพ้ พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ พี่น้องประชาชนอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย มีคดีเกิดขึ้นคดีหนึ่งนะ มีการยิงเด็กเสียชีวิตนะครับคนหนึ่ง ในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค 7นะ และคนที่ยิงเนี่ย ก็เป็นพี่ชายคนสนิทของคนที่ เรียกว่าเป็นนักกฎหมายชื่อดังนะเอานี้ว่าเป็นนักกฎหมายชื่อดัง นะเป็น เรียกง่ายๆว่าเป็นคนสนิทเลย ของ นักกฎหมายชื่อดังเลยนะ ผลปรากฏว่าศาลชั้นต้นเนี่ยนะตัดสินเนี่ยจำคุกถ้าจะไม่ผิดนะ ศาลอุทธรณ์ยกมั้ง นะถ้าจะไม่ผิด นะครับ แล้วพอศาลฎีกาพี่น้องประชาชนรู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้น ศาลฎีกาจำคุกครับคนสนิทของนะครับเลขาของนักกฎหมายชื่อดังนะ อันนี้พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าเขาแพ้เนี่ยในคดีอุทธรณ์ฎีกาเนี่ย มาแล้วนะครับ4 คดี นะ ไม่ใช่คดีเดียวผมจำผิดนะ3-4 คดีเนี่ยนะเขาแพ้นะ3 คดีมั้งถ้าจะไม่ผิด3 คดี นะ มีคดียาเสพติด มีคดี อุบัติเหตุมีคดียิงเนี่ย3 คดีนะแพ้หมด นะ เนี่ยแพ้หมดเลย ผมบอกให้เลยว่าแพ้ ดังนั้นเนี่ย ผมจะบอกว่าบางครั้ง พวกนี้เก่งชั้นต้น นะชั้นต้นเก่ง อุทธรณ์ฎีกาแพ้หมด นะครับ เพราะถึงหลักฐานจริงๆแล้วมันจะมัดแน่นในชั้นอุทธรณ์ฎีกา นะ สิ่งที่เกิดขึ้นอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ผมมองชะตากรรมของ คดีน้องชมพู่เนี่ย ไม่ต่างอะไรกับคดี ที่ผ่านมานะ เพราะผมมั่นใจเลยว่าจากพยานหลักฐานที่เรามีเนี่ย บวกกับของอัยการบวกกับตำรวจ บวกกับพยานแวดล้อมบวกกับพยานนิติวิทยาศาสตร์ ผมว่า อย่างน้อยๆต้องมีตลอดชีวิต <coughs> อย่างน้อยๆต้องมีตลอดชีวิต ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมี2 ปี อย่างน้อยก็ต้องมี2 ปี นะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพูดเนี่ยไม่ผิดหรอกรับรองได้เราทำคดีมาเยอะ ทำคดีมาเนี่ยปีนี้ปีที่9เราผ่านมาเยอะเราเจอมาเยอะตัวเราเองก็โดนมา170กว่าคดี แล้วก็ผ่านมาถึงวันนี้ได้จนเหลืออยู่ประมาณสัก10กว่าคดีนะ วันนี้ก็ไปขึ้นศาลกับ คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะซึ่งวันนี้คุณจุรินทร์ก็เบิกความ นะแต่ผมไม่ได้ไปผมให้ทนายไปนะครับทนายพี่วินัยไปก็นัดถามค้านกันอีกทีก็ปีหน้านะครับเมษาปี2565นะ ถามค้านคุณจุรินทร์นะครับเมษา2565นะ ซึ่งก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ทุกคดีที่เราสู้เนี่ยนะหลายๆคดีที่เราสู้ เราสู้ด้วยเทคนิคเราสู้ด้วย นะครับ อะไรหลายๆอย่างที่เป็นเรื่องจริง นะครับแล้วก็เพื่อประโยชน์สาธารณะ ดังนั้นต้องบอกเลย มีคดีล่าสุดนะ มันมีคดีที่อัยการคนหนึ่งซึ่งพูดตรงๆอ่ะเป็นเด็กจบใหม่ เพิ่งบรรจุเป็นอัยการได้แค่ปี64เองไม่นานเองนะ แล้วก็ไม่ศึกษากฎหมายให้แม่นนะครับ ผมเองเนี่ย ถูกเขากลั่นแกล้งเนี่ยนะ ไปแจ้งความผมหลายโรงพักหลายพื้นที่เรื่องเดียวกันหลายแห่ง เสร็จแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าอัยการคนเนี้ย รับสำนวนจากพนักงานสอบสวนไป ซึ่งเราก็โต้แย้งว่าเขาเคยไปแจ้งความเราแล้วเคยไปฟ้องศาลแล้วเราแล้วแพ้เราแล้วนะ จนถึงที่สุดแล้วด้วยนะครับ นะปรากฏว่า พนักงานอัยการคนนี้ไม่สนใจครับถือว่าเด็กใหม่ครับของกำลังแรงนะของกำลังแรง ผมก็ไปร้องขอความเป็นธรรมที่อัยการสูงสุดไปแล้วเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่า ยังไงของพวกนี้มันต้องมานะมันแปลกๆอ่ะมันแปลงๆอ่ะ คือกูเล่นบังคับพนักงานสอบสวนให้เอาเราไปให้ได้นะครับทั้งที่ เรายืนยันว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันเราไม่ผิดนะตามพรบอัยการนะครับข้อ54วงเล็บ9นะครับข้อ54วงเล็บ9ถ้าเป็นคดีหมิ่นประมาทที่ ตัวนะครับผู้เสียหายเนี่ยนะครับไปฟ้องเอง คดีที่อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนหรือชั้นอัยการเนี่ย พนักงาน อัยการจะต้องระงับคดีไม่มีสิทธิพิจารณาคดีนะครับ เมื่อทางโจทก์เนี่ยไปฟ้องเองแล้วนะครับคดีความผิดส่วนตัว อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พนักงานอัยการเนี่ยไม่แม่นกฎหมายแต่พยายามที่จะเอาผมไปฟ้องที่ศาลอาญารัชดาให้ได้ เพื่อผมประกันตัว10,000 เดียวผมไม่ได้กังวลหรอกหมิ่นประมาทนะครับขึ้นศาลยังไงก็ยกเพราะว่าเรามีคำพิพากษายกฟ้องไปแล้วนะ แต่พนักงานอัยการคนนี้ จะเอาผมไม่ได้อะ จนกระทั่งผมเนี่ยเอาใบที่ผมไปแจ้งที่อัยการสูงสุดไว้ มาให้ดู ผมบอกเอาเลย ถ้าคุณฟ้องผมผมฟ้องคุณ คนละคดีไม่ยากหรอกคุณเป็นพนักงานอัยการเด็กจบใหม่ไปฝึกให้แม่นก่อนผมเนี่ยทำงานมาจนหัวล้านแล้ว9 ปีแล้วนะ สู้ในสนามรบนี้มายาวนาน อัยการทุกคนเรารู้นะครับว่ามีเกียรติและศักดิ์ศรีแต่คุณเป็นอัยการจบใหม่ยังไม่แม่นกฎหมายเนี่ยนะ คุณไปฝึกให้ดีๆก่อนเดี๋ยวคุณจะไม่ได้เป็นอัยการต่อ ปรากฏว่าหลังจากที่ผมเอาเอกสารของอัยการไปยื่นต่อนิติกร นิติกรก็ขึ้นไปให้หัวหน้าฝ่ายที่อัยการรัชดา อาญา7ดู อัยการเนี่ย ท่านหัวหน้าฝ่ายอัยการรัชดาอาญา7นะ ก็ทำหนังสือลงกลับมาว่า ให้ผมเลื่อนคดีพิจารณาออกไปก่อนเห็นไหมครับ ถ้าผม ไม่มีความรู้ด้านกฎหมายไม่รู้ทันอัยการเด็กจบใหม่พวกนี้ วันที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย นะครับผมก็ต้องไปอยู่ที่ใต้ถุนศาลแล้ว ก็ต้องประกันตัวแล้วก็ต้องเป็นจำเลยในคดีที่ถูกฟ้องที่ พนักงานอัยการฟ้องผมที่ศาลอาญารัชดาแล้ว อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากให้พี่น้องประชาชนรู้ว่า เราไม่ใช่โง่นะ เรารู้ว่าเราจะสู้วิธีการยังไงกับอัยการที่บางคนที่แบบ เราพูดง่ายว่ารับใบสั่งมานะรับใบสั่งมาเราก็รู้นะ พวกนี้เราไม่ใช่เราไม่รู้นะ เราถึงต้อง มันผิดปกติอ่ะนะครับคุณมาบังคับ พนักงานสอบสวนอย่างเงี้ยมันชัดเจนมากเลยนะ ผมไม่ว่าเลยนะ ผมเจอคดีของ ดาราเจอคดีของใครต่อใครเนี่ยเยอะแยะมากมายนะ เราเจอมาทั้งนั้นเนี่ยเขาก็ใช้เทคนิคพวกนี้มา เขาทำได้อะ ถ้าเราไปยื่นไม่ได้เนี่ย เราก็จะมาดำเนินคดีอัยการหมดว่าทำไมสองมาตรฐานนะครับที่บ้านคาเนี่ย นะ ผมตอบไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับในข้างหน้า เพราะรู้สึกว่า ทั้งผู้กำกับเองเนี่ยก็มีการออกหนังสือออกหมายเรียกผมนะให้ไปรับทราบข้อหาให้ได้นะอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครจะซวยนะครับผมบอกให้เลยใครจะซวยเพราะขณะนี้เนี่ย การสอบสวนเนี่ยกสทช.เนี่ย เคยมีบรรทัดฐานมาแล้วว่าการเปิดคลิปเสียงผมเนี่ยไม่ผิดกฎหมาย นะครับการเปิดคลิปเสียงผมไม่ผิดกฎหมายเพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อประโยชน์ของ พี่น้องประชาชนให้รับรู้ว่าคนที่ทำชั่วแบบเนี้ยนะครับเป็นยังไงอย่างไรนะ อันเนี้ยไม่ผิดกฎหมายนะ มันไม่ใช่เป็นการดักฟังการดักฟังทางโทรศัพท์ก็คือต้องมีบุคคลที่3เนี่ยระหว่างที่นายกนายขอคุยกันเนี่ยมีบุคคลที่3เนี่ยไปบันทึกเสียงอย่างเงี้ยถือว่ามีความผิดตามพรบโทรคมนาคมนะครับของคณะปฏิวัตินะ อันนี้ผมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งดีใจไปนะไอ้คนที่แจ้งข้อหาแจ้งความผมแจ้งข้อหาผม เดี๋ยวเวลาโดนนะครับ เดี๋ยวคุณจะเหนื่อยเองแหละนะ เดี๋ยวคุณจะต้องกินยามากกว่าเดิมนะครับนะยาที่คุณกินยังน้อยไปนะผมบอกให้เลยว่ายาที่คุณกินยังน้อยไป ผมไม่ได้ซีเรียสหรอกผมแค่เสียเวลาต้องเดินทางไปเดินทางมานะครับ นะไอ้คนที่แจ้งความผมเรื่อง ไอ้เงินบริจาคเหมือนกันไอ้3คนนะที่ลุมพินีคนหนึ่งที่สัตหีบคนหนึ่งที่ปทุมวันคนหนึ่งก็เตรียมตัวรับหมายศาลได้เลยนะไม่นานหรอกโดนแน่นอนไอ้เนี่ยการแกล้งผมรับโทษทางอาญานะครับแจ้งความเท็จนะครับคุณอย่าเพิ่งดีใจนะ ไอ้ที่อวดเก่งอวดรู้เนี่ยนะครับรับออเดอร์มาเนี่ย นะผมไม่ปล่อยเอาไว้ทำส้นตีนหรอกพวกเนี้ยผมให้เลยนะ ไม่เอาไว้หรอกนะครับ นะ ผมพูดตรงว่า วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น ผมอยากจะพูด ให้พี่น้องประชาชนฟัง เมื่อวานนี้เป็นวันตำรวจ 17 ตุลา 2564 เป็นวันตำรวจ ยุคเก่าเนี่ย ผมถือว่าผมเป็นคนรุ่นเก่าที่อายุ 54 ปีแล้วจะเข้า 55 ปีแล้วนะ ถือว่าอยู่ในยุคของตำรวจรุ่นเก่า ที่เป็นนักสืบโบราณนะเราอยู่กับนักสืบโบราณมาทุกยุคทุกสมัยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีกล้องวงจรปิด นะครับเวลาจะฆ่ากันง่ายมากจะเอาไปนั่งยางเอาใส่ในวงยางรถยนต์นะครับเอาคนเนี่ยโยนเข้าไปในวงยางเอาน้ำมันราดนะครับเผา เนี่ยอันนี้คือเขาเรียกเผานั่งยางนะครับ หรือไม่ก็เผาอยู่ในน้ำมันถัง200 ลิตรอย่างเงี้ยนะครับตามตะเข็บชายแดนนะ เมื่อก่อนเนี่ยยากครับเวลาที่จะจับโจรแล้วก็สมัยก่อนในอดีตเนี่ย ก็มีการใช้อาวุธสงครามนะครับเป็นหลักในการยิงเจ้าพ่อยิงใครต่อใครเนี่ยในผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตไม่ว่าจะเป็นภาคไหนภาคไหนเขาใช้อาวุธสงครามกัน แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นตำรวจยุคใหม่ที่เป็นยุคไอที เขาเรียกยุคดิจิตอลยุคไอทีคือแทบจะไม่ค่อยเห็นอาวุธสงครามนะครับ น้อยมากนะครับตอนนี้อาวุธสงครามมีแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยในรอบหลายปีที่ผ่านมา แล้วก็เป็นตำรวจที่สามารถที่ต้องใช้วิธีการเทคโนโลยีคือในการเช็คโทรศัพท์นะครับ ติดตามคนร้ายอะไรต่างๆเนี่ย มันจะต่างกับนักสืบโบราณในอดีตที่จะต้องใช้วิธีคือปลอมตัวเป็นคนบาดขยะเป็นคนถีบสามล้อนะครับเข้าไปเที่ยวในผับ ในคลับอะไรต่างๆนะยุคนี้เป็นยุคที่นักสืบปัจจุบันเนี่ยเป็นนักสืบรุ่นใหม่ การสืบเนี่ย นะครับก็สืบจากโทรศัพท์มือถือบ้าง สืบจาก DNA บ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ ในอดีตก็มีนะครับมีการตรวจ DNA มีอะไรแต่ว่าเทคโนโลยีสมัยก่อนไม่สู้เท่ากับสมัยปัจจุบันนะ ดังนั้นเนี่ย ในยุคอดีตเนี่ย การวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่งเนี่ยแทบจะไม่มีให้เห็น นะครับมีแต่ทำผลงานแล้วก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเพราะฝีมือ นะครับแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นยุคที่เงินเป็นหลักนะครับเงินเป็นหลัก นะเงินเป็นหลักแล้วก็ ตำแหน่งเนี่ย ได้มาจากการวิ่งเต้นนะไม่ใช่ได้มาจากฝีมือ นะครับทุกอย่างเนี่ยคือมันแตกต่างกันในอดีตกับปัจจุบัน ผมอยากจะฝากถึง พี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศนะครับว่า นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับต้องถือว่า ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ ดีกว่า 3 4 5 ปีก่อนเยอะนะ